ตัวแรกครับเป็นสาวทองแรกครับทองกับ เค เอฟ เจ็ดสอง แหละครับประกันทองนะครับแดงๆหนังหนาๆสี่บ่าวนัทเปิดจักบาท
เปิดสองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าพัน นะครับส่งฟรีสองร้อยโลเนาะ
ครับ
นะครับเนื้อหนังดีแห้ง สามหมื่นเจ็ดพัน นี่คือทองได้พี่น้องนี่งามๆนะครับนี่เป็นตัวที่สองนะครับ งัวทองตัวที่สามครับพี่น้องครับทองจักเดือนละบ่าวนัท
วันที่ยี่สิบห้านี่ครบเก้าเดือนครับ
ยี่สิบห้าที่ฮอดได้ครบเก้าเดือน
ครับ
นะครับแปดเดือนสี่เก้าเดือนแล้วครับพี่น้องเปิดจักบาท
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องโอ้ราคานี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มือนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับผ้าพีผ้าน้องครับมาเบิงงัวทองราคาเบาๆคือเก่ากับบ่าวนัทนาแต้ครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับ
สวัสดีครับ
ข้างก่อนเพิ่นเอางัวงามมาเปิดครับพี่น้องโอ้ยโถสนั่นหวั่นไหวเลย มือนี้เอาราคาเบาๆ
ครับ
แต่ว่างามๆครับพี่น้องหนังหนาๆตอนหนาพี่น้องนี่รักสองทองแล้วนะครับ มีหอดลักหมื่นไก่คอดพร้อมพูดพี่น้อง ตันจูรูเลยตัวนั้นน้องบ่าวนัท
ครับ
นะครับลักหมื่นครับมาจากบ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับบรรยากาศสีโมงแรงครับสีอาจสีเหลืองแน่นะครับตามจริงงัวแดงเนอะพี่น้องนะครับอ่ะราคาส่งฟรีสองร้อยกิโล
ครับ
ปากกันทองสามตัวครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่จ้ามากมากพี่น้องเป็นสีแดงเข้มครับแต่ว่าแดดมันส่วงค่ำๆนะครับตัวนี้เป็นสาวทองแรกเนาะ
แม่นครับ
ตัวแรกครับเป็นสาวทองแรกครับทองกับ เค เอฟ เจ็ดสอง แหละครับประกันทองนะครับแดงๆหนังหนาๆสี่บ่าวนัทเปิดจักบาท
เปิดสองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าพัน นะครับส่งฟรีสองร้อยโลเนาะ
ครับ
นะครับเนื้อหนังดีแห้งหนังหนาสีแดงงามครับสูงได้บ่าวนัท หนึ่งร้อยสามสิบบวกลบเป็นสาวทองแรก
ร้อยสามสิบครับ
นะครับทองกับ เค เอฟ เจ็ดสอง ไอ ซี ประดูครับ วันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมหกหกกำหนดคลอดสามมีนาหกเจ็ดครับ สามเดือนกว่านะครับตัวทองแล้วมันบ่
ครับ
ประกันทอง
ครับ
ก็คือหนังหนาดีแท้ หนังหนาและสีแดงงามครับพี่น้องสดดี สูงหนึ่งร้อยสามสิบบวกลบครับสองหมื่นเก้า ต่อรองได้
ครับ
อะไรไงนะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงคลิปหูดำเป็นสาวทองแรกนะครับเด้อ นะครับเล็บก็เท่าปกตินะครับค่าโทรค่าทอนประกันจากมือ
สิบห้ามื้อครับ
สิบห้ามือ นี่ครับสองหมื่นเก้าพี่น้องห้อง ส่งฟรีสองร้อยโลเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ้งสดบ่ อ้วนอ้วนอีหลีพี่น้อง อาเพศดำพ่วงหางดำครับ โคนหางปีพี่น้องสองหมื่นเก้าเด้อโทรมาต่อกับบ่าวนัทเอานะครับ เป็นสาวทองแรกครับพี่น้อง เพิ่นแค่มักเขาสื่อเนาะ
แม่นครับ
บ่ท่านได้เฒ่าบ่ท่านได้พี่น้องนี่มึงเนื้อหนังติล่ะสดคือหยังนี่ สีแดงเข้มเด้อพี่น้องอ่ะนี่ครับนมสีเต่า สนใจโทรมานะครับลำโตยาวดีนะไรไงดีครับ สองหมื่นเก้าพัน สีแดงๆหนังหนาๆนะครับ ส่งฟรีกะสองร้อยโลเอาเบิ่งหน้าตาเพิ่น นี่ครับใบหูบ่ฉีกบ่แหว่งครับขีบหูดำจมูกดำนั่นเห็นบ่สีจริง นี่พี่น้องมันจะเป็นแดงๆกันสิ โมหูใช่ล่ะ ง่วงสิง่วงสิออกลูกมาว่าจอยได้บ่นัด
ครับ
<laughs> แม่นบ่
ครับ
หนังหนาๆอ้วนๆสิอ่ะพี่น้องเอิ้กข่าวใหญ่นะครับต่างข้อนี่หนาๆย่นๆง่วงแบบนี้เลี้ยงลูกดีครับพี่น้องเลี้ยงง่ายง่วงสิ ออกลูกมาเนี่ยอ้วนที่เก่า ลูกออกกับมุกคือเก่าได้บัดนี่เอาเบิ่งฟังไส้ มีแต้มบ่
บ่ครับ
บ่มีปอดปอดพี่น้อง อ่ะงัวไทยกลางครับ สองหมื่นเก้าห้อง โทรมาต่อเอากระบาวนัดครับต่อได้หลายพี่น้อง ส่งฟรีสองร้อยกิโลครับตัวแรกไปย่างมาพุ่นละบ่าวนัด อ่ะย่างโซ่ครับพี่น้องอ้วนบ่ตัวต่อไปเบิ่งราคาเบาๆครับพี่น้องครับ งัวทองตัวที่สองครับพี่น้องครับใหญ่ขึ้นอีกครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับสาวทองแหลกทองกับเจ้าฮิวโก้ที่เขาสี่เดือนแล้วนะครับบ่าวนัดเปิดจักบาท
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันส่งฟรีสองร้อยโลเนาะ
ครับ
นะครับสดคือเก่าครับพี่น้องนะครับแต่ว่าใหญ่ขึ้นอีกสูงเท่าไหร่ตัวนี้
สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามเจ็ดบวกลบเป็นสาวทองแรกเนาะ
แมนครับ
ทองก็เจ้าฮิวโก้ครับ วันที่ผสมครับวันที่สิบสามพฤษภาคมหกหกกำหนดคลอดยี่สิบสาม อ่ากุมภาหกเจ็ดครับมีใบมีหลอดนะครับ ได้สามเดือนกับอีกยี่สิบมือครับ บ้านนัดประกันทองให้เนาะ
ครับ
สูงร้อยสามเจ็ดมันบ่
แมนครับ
ก็เลยเปิดสามเจ็ด
ครับ
อ่ะส่งฟรีกับสองร้อยโลครับพี่น้องเนื้อหนังดีนะครับหนังหน้าดีนี่ไซส์เชื่องครับ เป็นบรามันดูผสมครับพี่น้อง จมูกดำนะครับปอฉีกปอแวงคลิปหูดำ ขวัญจับจูหมองนังครับนะครับสีแดงงามดี เล็บก็เท่าปกติ คาทุกคาทอนกับประกันให้เนาะ
ครับ
สิบห้ามือนะครับ อ่ะเบิ้ง สีอาจสีเหลืองแน่เด้อพี่น้องง่วนบาวนัดแดงเด้อ ทายช่วงสี่โมงแรงนะครับ เพศดำนะครับพ่วงหางดำ ขาทุกขาทอนกับประกันให้ ส่งฟรีสองร้อยโลครับร้อยโลเพิ่นยันบ่หอดเฮียนเพิ่นว่าเอาสองร้อยโลโดดเพิ่นมีรถรับส่งนะครับ อ่ะนางนาดีครับนิสัยเชื่องดี นี่แหละมักนิสัยเพิ่นอ่ะน้ำลางครับ นมสีเต่าเนาะ
ครับ
เป็นสาวท้องแรก ตัวที่สอง โอ้ลำตัวก็ยาวดีเอาราคาหลักสามครับสามสิบเจ็ดห้อง ต่อรองได้ นี่ครับนมสีเต่า นี่อ่ะตัวที่สองที่แรกว่าจะเปิดราคาเบาๆก่อนผมเอาง่วงงามก่อน ราคาหลักหมื่นต้นๆเอาเบิ่งเป็นตัวที่สามไปนะครับ เอามาเชื่องแต่ละวันนั้น เออหูดีเนาะ
ครับ
เขาทาเขาทาใบหูมันฉีกป่ะบ่ฉีกเนาะ
บ่ครับ
อ่าคลิปหูดำเป็นบ้ามันดูผสมครับพี่น้อง จมูกดำนะครับเอาเล็บข้อเท้าปกติทองสิเขาสี่เดือนครับอีกสิบมือ ครบสี่เดือนนะครับบ่าวนัดประกันทองให้ประกันตำนี้ขายพี่น้อง เอานำไปเลี้ยงครับทองครับเจ้าหิ้วโก้พ่อพันธุ์ดีพร้อมนะครับอยากเบิ้งงัวตัวจริงกับบ้านหน้าแต่นะครับสำหรับตัวที่สองต่อไปก็จะเบิ้งงัวตัวที่สามนะครับอาจุงโซ่จังหน่อยปลาลูกปะ นะครับเบิ้งทายางพอจังหน่อยครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับ งัวทองตัวที่สามครับพี่น้องครับทองจักเดือนละวันนัด
วันที่ยี่สิบห้านี่ครบเก้าเดือนครับ
ยี่สิบห้าที่ห้อนนี่ครบเก้าเดือน
ครับ
นะครับแปดเดือนสี่เก้าเดือนแล้วครับพี่น้องเปิดจักบาท
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องโอ้ราคานี่ครับถ่ายสูงได้บ่าวนัด
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบบวกลบครับเป็นสาวทองแรกกันบ่
แมนครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันถอยก็
ห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยส่งฟรีจากกิโลนี่
สองคือกันครับ
สองร้อยโลนะครับพี่น้องโอ้ หนังหนาแล้วก็ตันพร้อม
ครับ
นะครับสูงร้อยยี่สิบบวกลบเนาะ
แมนครับ
เป็นสาวทองแรกผสมตัวมากครับ
สมบันบาบามันบ้านเฮานี่แหละครับ
สมโตเนาะ
ครับ
นะครับเอาพี่น้องเอ้ยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเป็นงัวไทยเฮ้านี่แหละครับพี่น้องสาวทองแหลกครับ นี่เป็นย่านกล้องพี่จ้าครับพี่น้อง เอานะครับฝึกออกคอกไม่พร้อมอ่าพ่วงหางดำครับเพศดำแดงนะครับ หนังหนาขวัญจับอยู่หมองนางทับ นี่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยประกันทองเนาะ
แมนครับ
ยี่สิบห้าที่ห่อนที่ครบ อ่าเก้าเดือน
เก้าเดือนครับ
นะครับยี่สิบห้าครบเก้าเดือน อ่ะนะครับไก่คอดพี่น้องสาวทองแหลกกีบเล็บขอเท้าปกติครับหนังหนาขวัญจับอยู่หมองนางทับ จมูกสีดำนะครับ นี่พี่น้องครับหูสั่นๆสาวทองแหลก นะครับโอ้ยแผ่นหลัง คือโผดเลย กินเก่งปะ
เก่งครับ
<laughs> งัวกินงัวไทยเลี้ยงง่ายครับพี่น้องเอา
ครับ
กระซ้ำมาซื้อสองตัวเลยครับพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต่อรองได้ครับโทรมาต่อเอาครับพี่น้องเอา ในทองอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปกินน่อง นี่ครับเบิ้งฟังสายเพิ่น อ่าค่าโทกระท้อนประกันให้เนาะ
ครับ
นะครับเพศดำแดงครับพี่น้องอ่าพ่วงหางดำเป็นสาวท้องแรกสูงร้อยยี่สิบบวกลบนะครับท้องสีเขาเก้าเดือนแล้วนะครับมือนี้บ่าวนัดกะมีมาแบ่งปันทั้งหมดอ่าสามตัวนะบ่าวนัดเนาะ
ครับ
ประกันทองทั้งสามตัวครับพี่น้องครับ กะราคานี่กะส่งฟรีให้สองร้อยโลนะครับอ่าเบอร์ไลน์เลยครับบ่าวนัด
ศูนย์หกสาม ศูนย์สามสี่ ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ครับ
ครับมักถึกใจตัวใดกระโทรหาบ่าวนัดได้ครับหรือพี่น้องอยู่ใกล้ๆเอาขี่รถไปเบิ่งกับบ่าวนัดอยู่บ้านนะครับหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองเด้อพี่น้องกับบ่าวนัดได้นะครับถ้าบ่สะดวกอ่าบ่สะดวกมากก็โทรมาสั่งซื้อกับบ่าวนัดได้นะครับมื้อนี้แต่สีเหลืองแน่ต้องขออภัยครับพี่น้องมันค่ำแล้วนะครับสี่โมงแรงแล้วเนาะบ่าวนัดเนาะ
ครับ
อ่าโอ้ต้นคืองามเถอะ ตัวนี้สามสิบเจ็ดนี่คือคักแต่คือบ่าวนัดสีไหม ในการเนาะบ่าวนัดเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องมึง สามหมื่นเจ็ดนี่คือทองได้พี่น้องนี่งามงาม นะครับนี่เป็นตัวที่สองนะครับอ่ะสำหรับแรกนี่ครับพี่จ้าปทุมราชนะครับกับบ่าวนัทนะครับ อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับ
สวัสดีครับ